สำนักงานคปภ.ชนะคดีสินมั่นคงประกันภัยนะคะฟ้องเรียกค่าเสียหาย 40,000 ล้านบาทกรณีสินมั่นคงบอกเลิกสัญญาประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบนะคะนายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.บอกว่าศาลปกครองกลางพิพากษาให้สำนักงานคปภ.ชนะคดีที่ถูกบมจ.สินมั่นคงประกันภัยผู้ขายประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบที่ยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหาย 40,000 ล้านบาทโดยคปภ.เคารพคำตัดสินและขอบคุณศาลปกครองที่เห็นว่าคปภ.ดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งคปภ.มีหน้าที่กำกับส่งเสริมธุรกิจประกันภัยและยังมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ให้กับผู้เอาประกันภัยด้วยซึ่งช่วงเวลานั้นคปภ.ต้องทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสาธารณะซึ่งทางสินมั่นคงประกันภัยยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ เลขาธิการคปภ.บอกว่าขณะนี้บริษัทสินมั่นคงประกันภัยยังไม่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตและยังสามารถกลับมาประกอบธุรกิจได้โดยมีขั้นตอนดำเนินการให้ครบถ้วนตามกฎหมายแสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะประกอบธุรกิจและให้ยื่นเรื่องมาที่สำนักงานคปภ.ซึ่งขณะนี้คปภ.ยังควบคุมการจ่ายเคลมที่สินมั่นคงยื่นขอมาเพื่อจ่ายสินไหมทดแทนให้ประชาชนอย่างต่อเนื่องคดีนี้สืบเนื่องจากในช่วงกลางปี 2564 สถานการณ์โควิดระบาดอย่างหนักบริษัทสินมั่นคงประกันภัยซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยที่ขายประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบประมาณ 1 ล้านฉบับได้ส่งหนังสือถึงลูกค้าของบริษัทบอกเลิกสัญญาสร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้เอาประกันภัยของบริษัทอื่นและกรมธรรม์อื่นว่าจะถูกบอกเลิกกรมธรรม์หรือไม่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกับประชาชนที่ถือกรมธรรม์ประกันภัยโควิดรายอื่นทั้งหมด สำนักงานคปภ.จึงอาศัยอำนาจที่มีอยู่ออกคำสั่งห้ามบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโควิดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ประชาชนที่ถือกรมธรรม์โควิดทั้งระบบ 16 ล้านฉบับมูลค่าสินไหมทดแทนเกือบ 100,000 ล้านนะคะได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขจนกว่าจะหมดอายุกรมธรรม์ดังนั้นคำพิพากษาในคดีนี้จึงมีความสำคัญเพราะหากคปภ.เป็นฝ่ายแพ้คดีก็อาจจะถูกนำไปใช้เป็นบรรทัดฐานใหม่ให้บริษัทผู้รับประกันภัยใช้เป็นแนวทางบอกเลิกกรมธรรม์ประกันประเภทอื่นๆหากเห็นว่ารับประกันภัยไปแล้วแต่มีแนวโน้มที่บริษัทผู้รับประกันภัยจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนเป็นจำนวนมากซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสารบบของธุรกิจประกันภัยทั่วโลกมาก่อนและอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีแต่ระบบประกันภัยในภาพรวมทั้งหมดค่ะ